คัดเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารกรุงเทพทำยังไงคลิปนี้พี่นันแนะนำให้ครับ แต่ก่อนจะไปดูกดบันทึกคลิปไว้จะได้ไม่หายนะครับ แล้วแชร์ให้เพื่อนไปเพื่อนๆ จะได้ทำเป็นครับผม ในการคัดเครดิตของธนาคารกรุงเทพครับก็สามารถเข้าไปที่แอปได้เลย เสร็จแล้วไปที่บริการอื่นๆครับ เลื่อนลงมาด้านล่างคำว่าขอตรวจเครดิตบูโรใส่รหัสผ่านเรียบร้อยก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ถ้าตัว 150 บาทเนี่ยตัวคัดเครดิตบูโรเฉยๆก็คือดูแค่เรามีเครดิตตัวไหนบ้างแค่นั้นเอง แต่ให้ดีครับในการคัดเครดิตบูโรเราควรคัดเครดิตบูโรแบบ scoring แบบ scoring ก็จะมีเรื่องของตัวคะแนนเครดิตของเราด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของว่าเรามีเครดิตกี่ตัวผ่อนตรงผ่อนช้าผ่อนดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วกดต่อไปเลื่อนลงไปด้านล่าง กดยอมรับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร ด้านนี้จะเป็นอีเมล ถ้าอีเมลเขาส่งให้เราไม่ได้ เขาก็จะส่งไปรษณีย์ให้เราทางที่อยู่ที่เราได้กรอกเอาไว้ตรงนี้ กดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องครับ เสร็จแล้วกดต่อไป ตัวนี้เราต้องมีการยืนยัน NDID ด้วยก็คือการยืนยันใบหน้านะครับ ผ่านแอป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารอยู่แล้วนะครับ ก็กดต่อไป เสร็จแล้วถ้าเรากดคำว่าต่อไปเนี่ยแล้วมีการยืนยันตัวตนผ่านหน้าตาของเราเรียบร้อย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะส่งเรื่องของตัวเอกสารเครดิตบูโรมาให้เราทางเมลนะครับ ส่งมาให้ภายใน 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วมากๆ จะส่งให้ผมช่วยดูเคสให้ในการซื้อรถมือ2ก็ยินดีนะครับ ยังไงแล้วฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยเพื่อให้เป็นวิทยาทานกับคนทั่วไปในเรื่องของการคัดเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารกรุงเทพครับผม